นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรีนะครับประชุมร่วมกับมูลนิธิอนุสรณ์สถานอู่ต่อเรือบ้านเสม็ดงามเพื่อเตรียมจัดงานแสงสีเสียงและสื่อผสมเทิดพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชในเดือนเมษายนที่จะถึงนี้ครับ เช้าวันนี้ที่พระบรมราชานุสรณ์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชอู่ต่อเรือบ้านเสม็ดงามตำบลหนองบัวอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีนายธนพลกิจการนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรีได้ประชุมร่วมกับนายนิพนธ์หนองริมบ้านประธานดำเนินการจัดสร้างอนุสรณ์สถานอู่ต่อเรือบ้านเสม็ดงามพร้อมกรรมการบริหารในการประชุมมูลนิธิอนุสรณ์สถานครั้งที่ 1เพื่อปรึกษาหารือและเตรียมจัดงานแสงสีเสียงและสื่อผสมเทิดพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ในวันที่ 6-8 เมษายน 2555 ซึ่งตรงกับวันคล้ายวันสวรรคตของพระองค์ท่าน โดยภายในงานจะจัดให้มีการแสดงแสงสีเสียงเต็มรูปแบบเพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชที่ทรงกอบกู้เอกราชจากพม่าและรวมชาติไทยให้เป็นปึกแผ่นมาจนทุกวันนี้รวมทั้งถือเป็นการประชาสัมพันธ์จังหวัดจันทบุรีในด้านแหล่งท่องเที่ยวที่มีความหลากหลายและมีความอุดมสมบูรณ์มากทั้งในเชิงทรัพยากรทางธรรมชาติประวัติศาสตร์วัฒนธรรมและศาสนา ขณะที่นายธนพลกิจการนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรีได้เปิดเผยว่าในขณะนี้ได้เตรียมผลักดันการจัดตั้งศูนย์หัตถกรรมภายในหมู่บ้านเสม็ดงามให้เป็นแหล่งศึกษาเรียนรู้ของผู้ที่สนใจและเตรียมพัฒนาถนนเข้าสู่อู่ต่อเรือแห่งนี้เพื่อให้มีความพร้อมในการเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งใหม่ของจังหวัดจันทบุรีต่อไปในอนาคต
ครับสำหรับวันนี้นะครับพอดีผมมาร่วมประชุมกับทางคณะกรรมการมูลนิธิอนุสรณ์สถานนะครับที่อู่ต่อเรือนะครับก็คือว่า ทางคณะกรรมการเนี่ยได้มีการปรึกษาหารือกับผม เมื่อประมาณ 3-4 เดือนที่แล้วนะครับแล้วก็ผมติดภารกิจในเรื่องของการรับซื้อผลผลิตทางการเกษตรนะครับ แล้วก็เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยผมได้มีโอกาสลงมาที่อู่ต่อเรือซึ่งเป็นอนุสรณ์สถานของสมเด็จเจ้าตากสินมหาราช ก็ได้คุยกับกรรมการบางท่านนะครับในเรื่องของการที่จะจัดแสดงแสงสีเสียงและสื่อผสมนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยก็เลยมานั่ง ปรึกษาหารือกับทางคณะกรรมการของมูลนิธิอนุสรณ์สถานนะครับซึ่งมีท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองบัวนะครับ ได้ร่วมประชุมด้วยก็มีมติร่วมกันก็คือ จะจัดให้มีการแสดงนะครับคิดว่าน่าจะเป็นประมาณวันที่ 6 เมษายน ปีพ.ศ. 2555 นะครับซึ่งผมจะได้ประสานกับทางทีม organize ที่เคยจัดงานแสดงแสงสีเสียงสื่อผสม ที่ พระบรมราชานุสาวรีย์ของเทศบาลเมืองเมื่อหลายปีก่อนนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย พวกเราทุกคนนะครับซึ่งมี ความรักมีความเคารพศรัทธาในพระองค์ท่านนะครับอยากจะเห็นบ้านเมืองก็คือจังหวัดจันทบุรีนั้นนะครับมีการพัฒนายิ่งยิ่งขึ้นไป นะครับแล้วก็ คนในจังหวัดจันทบุรีนั้นมีความรักความสามัคคี นะครับก็อยากเห็นคนจันทบุรีนั้นมีรอยยิ้มอย่างมีความสุขนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราทุกภาคส่วนนะครับในส่วนของกรรมการมูลที่ในเรื่องของท้องถิ่นด้วยกันก็คือองค์การบริหารส่วนตำบลหนองบัวนะครับท่านผู้ใหญ่บ้านกรรมการหมู่บ้านนะครับที่จะได้ร่วมกันในเรื่องของการจัดทำนะครับซึ่งองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรีนะครับก็จะดูในเรื่องของค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยต่อไปในอนาคตนอกเหนือจากที่จะมีในเรื่องของการแสดงแสงสีเสียงสื่อผสม มีอนุสรณ์สถานที่ประดิษฐานของสมเด็จเจ้าตากสินมหาราช ตรงพื้นที่บริเวณแห่งนี้ต่อไปในอนาคตนะครับก็จะมีในเรื่องของศูนย์หัตถกรรมนะครับซึ่งหมู่บ้านเสม็ดงามเป็นหมู่บ้านที่มีการในเรื่องของการทอเสื่อนะครับแล้วก็ในขณะนี้เนี่ย มีพี่น้องประชาชนจากต่างจังหวัดเนี่ยบางทีเข้ามาศึกษาในเรื่องของดูงานเพราะฉะนั้นต่อไปในเรื่องของความพร้อมต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องป้ายบอกทางในเรื่องของถนนหนทางนะครับในเรื่องของศูนย์หัตถกรรมต่างๆที่ท่านอดีตผู้ราชการจังหวัดหลายๆท่านนะครับได้เข้ามาส่งเสริมไว้แล้วเนี่ยนะครับหรือแม้กระทั่งในเรื่องของพี่น้องประชาชนหมู่บ้านเสด็จเม็ดงามหรือทั่วๆไปนะครับแล้วก็โดยเฉพาะยิ่งองค์ประธานคือท่านพ่อเขียนที่ได้กรุณานะครับเข้ามาช่วยสร้าง อนุสรณ์สถานแห่งนี้แล้วก็ผู้ที่มีจิตศรัทธาผู้ที่ใจบุญต่างๆเนี่ยได้ร่วมกันทำซึ่งมันหมายถึงในเรื่องของการรวมทุกภาคส่วนไว้ที่นี่เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็สิ่งที่สำคัญก็จะเป็นสถานที่ดูงานจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ อีกแห่งหนึ่งของจังหวัดจันทบุรีต่อไปในอนาคตครับ